ครูนิดจะมา sample เพลงนิดครูนิดโหราศาสตร์ชาติไทย นิดโหราศาสตร์
นิดโหราศาสตร์ชาติไทยอย่างนี้เลยนะ
เออดีกว่าเนาะ
อาจารย์นิดโหราศาสตร์ชาติไทย
จะนิดโหราศาสตร์ชาติไทยถ้าจะมา guideline พอเป็นพิธีเพื่อให้ลูกศิษย์ได้เผื่อเดินไปทักทายและไปร้องเพลงให้คนอื่นฟังนะครับพบกันวันเลิงพนม เริ่ม
แค่เจ็ดลิงตึก เลียบอันสาวโอยกระหม่อม โอแม่ ตากลม จอรถเล่นน้ำกันก่อน
แทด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 
อย่าเพิ่งด่วนไป
แทดแทดแทด
เดี๋ยวสาดน้ำ ให้หายร้อ
แทดแทดแทด
น แล้วปะแป้งกันก่อน
ติดติด
จะได้หอม แล้วค่อยจากไป
ตีดีกีกู
บอนเลิงพนม แดดมันร้อนลมมันแรง
เออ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 
น้องใส่เสื้อแดง
แทดแทด
แกล้งทำไม สนใจ
แต่แดดแต่แดด
เนียงแนวสรอนา
แทดแทดแทด
น้องจ๋าเจ้าอยู่บ้านไห
แทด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 
น อย่าเพิ่งด่วนไป บองสมตะเนง มือสั่น
กูดีกูกูดีกู
โหบายเฮยหรือโอย
แทดแทดแทด
น้องเอ๋ยกินข้าวหรือยัง
แต่แด แดแดแด
บอกพี่สักครั้
แทดแทดแทด
ง นะนาง
ไม่เอากันสตังค์น้ำสิแบบไปเฮ็ดดนตรี
สักครั้ง นะนางพี่นางหยอกเอิน
สั่งมัน เอ น บ่แม่นหลงเหนือบ่
ว่าพี่นั่นมันก็ลืมบาเลย
ไม่อ่ะแล้วเวลาถ้าเราจะไปทำดนตรีเราจะเอาอย่างไงถ้าเนื้อมันหาย
มันบอกคือรอโดนแล้วเนาะ โอ้อาจารย์นั่งคิดคืนเดียวมันก็ออกแล้วคนเรามันต้องมีอะไรล้างสมองมั้งใช่ไหม
โอ้ ไม่แสดงว่า
นี่ขนาดแค่นี้กระทิงแดงเนี่ยไหนจะไหมมันยังได้ถึงขนาดนี้น่ะ
<laughs> เออ แต่ว่าอาจารย์เฮ็ดเนื้อไว้สมบูรณ์อยู่เนาะ เผื่อว่าเฮาเฮ็ดเพลงเฮาเสร็จควบๆไปกับหมู่เพลงกันสตังค์เพลงหยังน่ะ สิไปเฮ็ดสายลุงก็ว่าเดี๋ยวได้เงินก่อน
นั่นนะพี่แกล้งหยอก นี่อย่าทำเป็นเขิน พี่จะพาเดินขึ้นไปไหว้พระด้วยเนี่ยนะอาจารย์ที่เรา
ไอ้ลงท้ายของมันแม่นบ่
เนี่ยพี่จะพาเดินขึ้นไปไหว้พระด้วยกัน
ไหว้พระด้วย
กัน
ย้อนวันไหนตอนย้อนเรือพ่วง
โมพองระนา
โมพองระนา
น้องจ๋าเจ้ามากับใคร
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้คิดก่อนเนาะ ไว้มาหาการ์ตูนก่อน